ครับ อันนี้เป็นสเก็ตนะครับ100 คูณ 100ก็
เออ นั่งว่าดีทันที
สเก็ตของวงกลมนะครับ
ไม่รู้นะ รัก 57นะ
70นะครับ
แล้วกินอยู่นะครับ
แล้วก็ไปที่วัดความร้อนนะครับ
กินอยู่นะครับ แก้ มัน 40เลยนะองศา
ไม่
ใช่เหรอ
ไม่ ของมึงที่มันแค่ที่มันได้57เพราะตัวนี้สนาม
ไม่ตอนแรกกูเพิ่มมาอีก รู้มาเลย
ไม่ใกล้ใกล้ใกล้
เออ
จะเริ่
ได้อะไรวะ
มจากวัด
ที่กูออกมา
ที่เป็นลอง
นี่ก่อนนะครับ1060เอาร้อยนะครับ
เอามึงเท่าไหร่นี่กูเนี่ย มึงหามันสองแต่
นี่นะครับ ตัวเอาร้อย
แต่ของมึงบอกแค่ใกล้ๆมันผ่านเลยว่าเราเรียกของผ่านแล้ว
ก็มาที่
ด้วย
150 วัตต์นะครับ
ใช้องค์ประกอบอะไรที่เรา
ไป High Power นะ
ตรงนี้อ่ะ
ก็
90 90
conversion จะเป็น นะครับ โอ้
ไหนอะไรวะ
อะไรโง่
มันหา
มันทำอะไรนะ
ไม่ต้องเชื่อ
ไหนมึงอย่างไร
มันไว้กลาง
เขามึงเลงสุดเลี้ยตัวนี้
เออของเรียนดี
แล้วก็ conversion เนี่ยครับ มันจะเป็น 25 องศาเซลเซียสนะครับแล้วแปลงมาแบบนี้298 ก็100 วัตต์
ตั้ง
ค่า แมทนะครับ7 total โน้ตนะครับอยู่ที่ 704,904 นะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิอยู่ที่
ได้เหี้ย
แม็กซ์อยู่ที่ 59.986 นะครับ
นี่
ไม่เกิน 60 นะครับ
มอลง
ก็ mass นะครับเอา volume นะครับ volume จะอยู่ที่ 225 เซนติเมตร 225 นะครับ ครับขอบคุณครับ